Ignite is an ongoing series of speedy presentations. They've ranged from building multi-person pogo sticks to hacking chocolate. Any topic that geeks hold dear. Each speaker gets only five minutes and twenty slides that auto-advance every fifteen seconds.
ตื่นเต้นมากเลยครับเวลาเจอคนดีๆเยอะ เหมือนเดินเข้าวัดแล้วเจอน้ำมนต์นะครับ ห้านาทีที่ให้มานะครับเป็นเวลาที่สั้นมากแต่เวลาคิด มันนานมาก แต่ผมเชื่อว่าแต่ละคนเนี่ยใช้เวลาคิดเยอะมากเลยนะครับผมก็พยายามคิดว่าเอ๊ะพูดถึงเรื่องบวกเอาเรื่องอะไรดี ผมก็เริ่มต้นคิดจากเครื่องหมายบวก คือถ้าเขียนต้องคิดนิดหนึ่ง คิดจากเครื่องหมายบวกกับเครื่องหมายลบนะฮะผมก็ชอบคิดว่าเอ๊ะสองสิ่งนี้ถ้าดูดีๆมันคือสิ่งเดียวกัน มันคือเส้นสองเส้นเหมือนกัน แต่บังเอิญเส้นเส้นหนึ่งมันตั้งฉากไอ้เส้นหนึ่งแต่อีกเส้นหนึ่งมันทับซ้อนอีกเส้นหนึ่ง มันคือบวกและมันคือลบ และนั่นคือที่มาของทฤษฎีสิ่งเล็กๆที่เรียกว่าลบ นะครับ ทฤษฎีนี้ไอน์สไตน์มี E เท่ากับ เอ็ม ซี กำลังสอง ผมมีบวกเท่ากับลบกำลังสองนะครับ คิดไปคิดมาคมคายมาก นะครับเท่จริงๆคิดได้ยังไงวะ แต่สิ่งที่ยากที่สุดก็คือว่าผมคิดไม่ออกว่ามันมีอะไรที่ทำให้ลบกลายเป็นบวก มันมีอะไรที่ทำให้เป็นแรงจากลบเนี่ยดันขึ้นมาเป็นตั้งฉาก คิดไม่ออก ผมก็เลยเก็บเข้าลิ้นชักนักเขียน ลิ้นชักนักเขียนเนี่ยมีคุณสมบัติคือเก็บอะไรที่เราคิดไม่ออกเข้าไปก่อน ให้ยีสต์มันบ่มเพาะ แล้ววันหนึ่งมันจะออกมาเอง ผมเดินไปที่ลิ้นชักนั้นครับแล้วก็เก็บมันไว้ ระหว่างที่เก็บเข้าไปนั้นเนี่ย ผมก็เหลือไปเห็นตู้อีกตู้หนึ่ง คือนักเขียนมันมีลิ้นชักและตู้เยอะ ถ้าถอดเสื้อมาเห็นซิกแพคจริงๆคือลิ้นชัก ลิ้นชักของผมมีอันหนึ่ง ผมเรียกว่า โทษนะครับมันมีตู้ตู้หนึ่งเรียกว่าตู้มองโลกง่ายๆสบายดี อันนี้เป็นหนังสือเล่มหนึ่งของผม ตู้นี้มีสามลิ้นชักครับ มีลิ้นชักใช่ ไม่ใช่ แล้วก็ไม่แน่ใจ ลิ้นชักที่ใหญ่ที่สุดของผมคือลิ้นชักไม่แน่ใจ ผมเวลาตัดสินใจเรื่องใดเรื่องหนึ่งว่าใช่จะใส่ลิ้นชักใช่ ตัดสินใจเรื่องใดเรื่องหนึ่งไม่ใช่ใส่ลิ้นชักไม่ใช่ และส่วนใหญ่ไม่แน่ใจลิ้นชักไม่แน่ใจผมถึงใหญ่มาก ผมเชื่อมั่นว่าลิ้นชักนี้ทุกๆคนมีเหมือนกับผม เพียงแต่ขนาดของลิ้นชักไม่เท่ากัน หลายคนสรุปเรื่องเร็วเกินไป เราชอบคิดว่าเรารู้มากกว่าเราไม่รู้ ทั้งๆที่ผมเชื่อมั่นว่าเราไม่รู้มากกว่าเรารู้ เชียงเจ๋อหมิงเคยบอกว่า ความรู้ในโลกนี้มีอยู่แค่สองอย่างครับ คือรู้ว่ารู้และรู้ว่าไม่รู้ ผมไม่ค่อยฉลาด ผมไม่รู้เยอะ ผมจะมีที่ว่างให้กับ โอกาสกับสิ่งที่เราไม่รู้เยอะ ผมเชื่อมั่นว่าเราไม่มีทางจะรู้จักเรื่องราวทั้งหมดแล้วคิดว่านั่นคือถูกต้องหรือผิดพลาด เราไม่รู้จักคนจำนวนมากว่าคนคนนั้นเป็นคนดีหรือคนเลว แต่เราสรุปเร็วเกินไป หลังจากเห็นลิ้นชักนี้ และนึกถึงที่มาของความคิดนี้ ผมก็หันกลับ ไปหาลิ้นชักนักเขียน ผมนึกออกแล้วครับ ว่าพลังหรือแรงที่ทำให้ลบกลายเป็นบวกนั้นคืออะไร ผมกลับไปหา ทฤษฎี เล็กๆที่เรียกว่ารัก นะครับ และผมก็คิดดูว่าพลังตรงนี้แหละแรงตรงนี้แหละที่ทำให้เส้นที่มันทับซ้อนกันอยู่ ตั้งฉากขึ้นมาได้ นั่นคือการให้โอกาส กับสิ่งที่เราไม่รู้ มีโลกเรื่องในโลกนี้มากมายที่เราไม่รู้ ให้กับโอกาสกับมันเยอะๆแล้วเราจะมีพลังบวกอยู่ในใจ และเราจะไม่ใช่คนธรรมดาต่อไป เราจะกลายเป็น ยอดมนุษย์ ขอบคุณครับ